นักกอล์ฟสาวไทย ไปคว้าแชมป์ระดับโลกนะครับได้เงินรางวัล138 ล้านบาทเป็นไงครับ การเล่นกีฬาเป็นอาชีพเนี่ยรายได้มันน่าสนใจมากเลยนะครับมันสามารถที่ทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา บอกนะครับ5ชนิดกีฬาพารวยนะครับที่สามารถ ทำได้ในประเทศไทยนะครับ5ชนิดกีฬาพารวยในประเทศไทยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเรามาฟังนะครับเราฟังกันดู อันดับที่1นะครับอันดับที่1ก็คือฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬามหาชนนะครับยอดนิยมของประเทศไทยนะครับมีการ เตะนะครับตั้งแต่เด็กนะครับอะคาเดมี่ยันโปรนะครับเล่นถ้าคุณเล่นอาชีพนะครับ มีโอกาสที่คุณจะร่ำรวยนะครับเพราะว่ารายได้จากการเตะฟุตบอลเนี่ย มากทีเดียวนะครับก็6หลัก7หลักเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักกีฬาอาชีพในประเทศเรานะครับ อันดับที่2นะครับอันดับที่2คือ ชกมวยนะครับชกมวยนะครับ ชกมวยนี่หารายได้นะครับซึ่งเป็นกีฬาที่ ใช้แรงนะครับใช้แรงใช้ความสามารถส่วนตัวซึ่งผมกีฬาที่ทำเงินได้ทั้งมวยไทยและมวยสากลนะครับ แล้วเป็นกีฬาที่ผมเรียกว่าอะไร บ้านไม่รวยก็เล่นได้บ้านไม่รวยก็สามารถจะทำได้นะครับเพราะว่าการฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องซ้อมตั้งแต่เด็กๆนะครับ ถ้าใครชอบมวยชอบกีฬาต่อสู้นะครับ ชกมวยก็เป็นอาชีพหนึ่งเป็นกีฬาหนึ่งที่พาเรารวยได้นะครับ ดูอย่างพี่ บัวขาวเป็นต้นนะครับรวยโคตร อันดับที่3นะครับอันดับที่3อันนี้ก็ต้องเป็น ลงทุนนิดนึงนะครับมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือแบดมินตันนะครับแบดมินตันตอนนี้นี่มีประเทศไทยนี่กำลังพัฒนาขาขึ้นนะครับซึ่งทำให้เราไปแข่งใน World Tour ในทัวร์อาชีพต่างประเทศเนี่ยได้นะครับซึ่งถ้าคุณสามารถเป็นนักกีฬาแบดมินตันอาชีพได้นะครับ รับรองได้ว่า อยู่สบายนะครับรายได้ดีอันดับที่4นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจาก กอล์ฟนะครับซึ่งกอล์ฟเนี่ยก็มันมีกำแพงกั้นนิดนึงคือ คุณต้องมีอุปกรณ์นะครับคุณต้องมีกอล์ฟคุณต้องมีสถานที่คุณต้องเช่าคุณคือต้องลงทุนนะครับมันต้องมีทุนนิดหน่อย ถึงเยอะเลยอ่ะเพื่อที่จะ พัฒนาไปถึงการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับแต่ถ้าประสบความสำเร็จก็สุดจะคุ้มค่ายกตัวอย่างเช่นล่าสุดนะครับน้องจีโน่นะครับสาวไทยวัย 21 นะครับคว้าแชมป์ได้เงินมา4ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือเป็นเงินไทยประมาณ138ล้านบาท138ล้านบาทเอาเงินไปทำอะไรต่อหรือว่าเลิกเล่นดีนะครับรวยเลยนะครับแชมป์เดียวรู้เรื่องนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ซึ่งผมคิดว่า อยู่ใน list ของผมนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ นั่นก็คือ วอลเลย์บอล หญิงนะครับ ต้อง mark ด้วยนะวอลเลย์บอลหญิงนะครับวอลเลย์บอลชายก็ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าความนิยมแล้วหรือว่า ความที่รายได้เข้ามาแล้วอะ วอลเลย์บอลหญิงยังดูดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีลูกสาวนะครับ ตีกอล์ฟหรือเล่นวอลเลย์ดูท่าจะรุ่งนะครับ แต่ถ้าคุณมีลูกชายไปฟุตบอลได้ครับ ต่อยมวยได้นะครับ ตีกอล์ฟก็ได้นะครับวอลเลย์ก็อาจจะเบรกเบรกไว้หน่อยนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับ 5 กีฬานะครับ 5 กีฬาพารวยในประเทศเรานะครับ ซึ่ง น่าเสียดายที่ basketball มันไม่อยู่ใน list 5 ชนิดนี้นะเพราะว่า basketball ในประเทศไทย ยังไม่พารวยนะครับ แต่คนเล่นเยอะ คนดูเยอะ แต่มันไม่พารวย ทำไงดีอะเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 ชนิดกีฬาพารวยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งอาจจะถูกใจ หรือไม่ชอบใจ ใครๆหลาย ๆ คนนะครับ หากว่าท่านใดนะครับ มีกีฬาแนะนำนะครับ ที่นอกเหนือจาก 5 ชนิดนี้ที่ผมตกหล่นไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเรามาคุยกันว่ามีกีฬาอะไรอีกบ้างที่ มันน่าจะ เป็นอาชีพได้แล้วก็ทำให้เราอยู่ได้ใน ประเทศนี้ ครับผม